สวัสดีครับ อยู่ดีๆก็มีทริปเร่งด่วนเกิดขึ้นนะครับ ผมจะบินไปสิงคโปร์ไปงาน Forbes Under thirty Summit Asia นะครับ งานนี้ ผมได้รับการสนับสนุนโดย Oppo นะครับ เป็นผู้จัดการให้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่สิงคโปร์เนี่ยงานนี้น่าสนใจขนาดไหนแล้วที่นั่นเนี่ย Oppo เขาจัดเตรียมอะไรไว้ให้เราบ้างครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เราอยู่ที่โรงแรมแชงกรีล่าที่สิงคโปร์นะครับ ซึ่งเมื่อคืนผมก็นอนที่นี่นะฮะทาง Oppo เขาดูแลดีมากนะครับ โรงแรมตอนนี้ เอ่อโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยมันจะ festive มาก ใครชอบบรรยากาศช่วงนี้นะมา เห็นดูต้นคริสต์มาสต้นนี้นะฮะ ตอนแรกก็ดูแบบเหมือนต้นคริสต์มาสปลอมใช่ไหมแต่ว่าเอ๊ะดูทรงมันไม่สมมาตรอ่ะพอไปดมใกล้ๆอ่ะเหมือนจะเป็นต้นจริงฮะ เพราะว่าที่แคนาดามันจะมีต้นส่งมาแบบเนี้ย เมืองไทยก็มีที่ที่หลายโรงแรมเขาใช้ต้นจริง ตัดมา อันนี้ก็อาจจะใช่ คนสิงคโปร์เนี่ยขับรถแพงๆเยอะมากทั้งที่รถที่นี่คือแบบแพงสุด จริงๆงานวันนี้เป็นงาน Forbes ที่เขา จัดสำหรับ ผู้แบบเป็นคนรุ่นใหม่มากๆนะครับ คืออายุต่ำกว่า สามสิบเนาะ under สามสิบ แต่ว่า นี่ผมเกินมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มาในฐานะสื่อเนาะ ตอนนี้จริงๆข้างในมีงานอยู่แต่ว่าเราเอาแอบแวบมาแป๊บหนึ่งเพราะว่าเออเมื่อกี้คนเยอะมากถ่ายไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่บูธของ Oppo นะสปอนเซอร์ของเรานะครับเออเนี่ยเดี๋ยวเขามีให้มีให้ถ่ายรูปด้วยเนาะอันเนี้ยเนี่ยนี่มาเลือกถ่ายรูปกดถ่ายรูปได้ Oppo Find เอ็น ทรี ครั้งนี้มาในคอนเซปต์เบาแต่กว้างใหญ่ พับไร้ที่ติหน้าจอ เจ็ดจุดห้า นิ้วบาง ห้าจุดเก้า มิลเท่านั้นเองนะครับ มีสีทอง Champagne Gold และสีดำ Classic Black กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ สี่พันแปดร้อยห้า มิลลิแอมป์นะครับ จุดเด่นของดีไซน์อยู่ที่กล้องหลังที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวงแหวนคอสมอสของเรือนนาฬิกาสุดหรู กล้อง สาม ตัวคมชัดมีเอกลักษณ์สไตล์ Hasselblad กล้องในตำนานสัญชาติสวีเดน ถ่ายภาพได้อย่างมั่นใจนะครับ มีลูกเล่นหลากหลายฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็น Dual Preview ตากล้องและนางแบบนายแบบสามารถเห็นภาพก่อนได้ทั้งหน้าจอด้านหน้าและด้านหลังนะครับ Selfie Flex Form นะครับได้หลายองศาไม่ต้องยื่นแขนนะครับ จัดเฟรมแบบง่าย Waist Level ได้มุมใหม่สุดครีเอทีฟนะครับ แล้วก็จัด Time Lapse โฟร์ เค ได้หลายองศาไม่ต้องกังวลในการใช้ขาตั้งกล้องนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ากล้องเขาเนี่ยดีมากจริงๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบจากโทรศัพท์ปกติเนี่ยเพิ่มความครีเอทีฟได้อีกเยอะเลยนะครับ ส่วน Oppo Find เอ็น ทรี Flip นะครับมาในคอนเซปต์พับแบบมีสไตล์เก็บสะดวกใช้งานง่ายนะครับมีหน้าจอแนวตั้งด้านนอกมีฟังก์ชันที่หลากหลายถ่ายรูปและเข้าถึงแอปได้ทันทีนะครับมี สาม สีได้แก่ Cream Gold สี Misty Pink และสี Sleek Black นะครับกล้องสไตล์ Hasselblad นะครับเซลฟี่ได้ครบแบบ Ultra Wide มีกิมมิคในการอัดวิดีโอแบบ Retro กระทัดรัดจับถนัดมือแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ นี่นะฮะนี่ สวยงาม เห็นป้ายโฆษณาที่สุวรรณภูมิจับของจริงดูพรีเมียมมาก มีคนถามว่าแบบไหนถนัดมือกว่ากัน เออผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ต้องการโทรศัพท์เล็กนะอันนี้ดีมากเลย หมายถึงว่าสำหรับคนที่ นึกถึงคนที่แบบไม่ได้มีกระเป๋าอะไรใหญ่ๆหรือไม่ชอบพกกระเป๋าใหญ่ๆอะโทรศัพท์ flip แบบนี้มัน work มากนะฮะเพราะว่ามันลดขนาดแบบใส่กระเป๋ากางเกงข้างหน้าหรือว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงก็กระเป๋าถือไม่ต้องใหญ่มากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ เน้นแบบใช้งานจริงจังเนาะอ่านแบบนู่นนี่นะฮะหรือว่าดูแบบดูหนังอะไรเงี้ยเวลามันทำแบบอย่างเงี้ยมันจะ work มากเลยเวลาดูหนังนะฮะ thank you ขอบคุณครับนี่ ได้รูปมาแล้วมันคือนี่ฮะ เป็น คลิปของเขาใช่ไหมแล้วก็เป็นนี้ของเรานี่นะครับสวยงาม คอนเซปต์ของงาน Forbes thirty Under thirty Asia Class of สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับคือการคัดเลือกรายชื่อผู้ประกอบการนะครับผู้นำนะครับแล้วก็ผู้บุกเบิกในวงการต่างๆนะครับทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับอายุไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีคร่าวๆประมาณ สามร้อย คน ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด แล้วนะครับโดย สามสิบ คนเนี่ยเขาจะคัดเลือกมาจาก สิบ สาขานะครับได้แก่ศิลปะนะครับศิลปะนี่มีหลากหลายแขนงเลยศิลปะนะครับเป็นแบบงานสไตลิสต์อาหารเครื่องดื่มประเภทนี้นะครับหมวดที่สองนี่ก็คือบันเทิงและกีฬานะครับอันที่สามก็คือการเงินและบริษัทร่วมลงทุนนะครับอันที่สี่คือสื่อการโฆษณา แล้วก็การตลาดนะครับห้าคือค้าปลีกและอีคอมเมิร์ซหกคือเทคโนโลยีองค์กรนะครับเจ็ดคืออุตสาหกรรมการผลิตและพลังงานแปดคือสาธารณสุขและวิทยาศาสตร์ เก้าคือผู้ประกอบการเพื่อสังคมนะครับและสิบเทคโนโลยีสำหรับผู้บริโภคโดยผู้ที่ถูกคัดเลือกเหล่านี้นะครับจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกและขับเคลื่อนนวัตกรรมในสังคมด้วย ผมขอยกตัวอย่างในโหมดคนบันเทิงโซนเอเชียนะครับอย่าง K-pop วง New Jeans ในสาขาบันเทิงนะครับและกีฬาและวง Le Sserafim ทั้งสองวงอายุน้อยและมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับ ข้ามมาที่ฝั่งไทยผมยกตัวอย่างคุณวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรนะครับนักร้องนักแสดงและนักธุรกิจชาวไทยที่ได้รับคัดเลือกด้วยนะครับเพราะความสามารถโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นแฟชั่นไอคอนล่าสุดเขาเป็น brand ambassador กับ Prada ด้วยนะครับคนที่มางานเนี่ยก็จะมาจากทุกๆปีเนาะก็คือเป็นแบบ เป็นเป็นคนหนุ่มสาวนะครับที่อายุน้อยๆแล้วก็ทำธุรกิจต่างๆเนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็น skin patch ไอแปะ ผิวนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นพวกแบบช่วยเรื่องเอ่อ vital sign อะไรแบบนี้นะสัญญาณชีพนะฮะได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเทคโนโลยีค่อนข้างเจ๋งเลยนะฮะเขาจะมีงานปาร์ตี้ใช่ไหมแล้วก็ คนที่มาก็จะเป็นเชฟที่นี่แหละฮะอยู่ใน list ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันครับนี่ก็จะเป็นชุด menswear ซึ่งไปขายทั่วโลกเลยนะ แล้วก็ไปได้ลง Vogue ได้ลง จี คิว ได้ลง Wallpaper Forbes อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนนี้เขาทำบอร์ดเกมฮะอ่าคนนี้เขาทำบอร์ดเกม แต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมว่าเป็น Class of สองพันยี่สิบ เนาะเป็นแบบเนี่ยได้ไปอยู่ใน Taipei Fine Art Museum อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็จะเป็นบอร์ดเกมแบบเท่ๆนะครับ แล้วในเนี้ยเขาก็จะมีนามบัตรให้ดูเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยน่ารักมากเลยดูสิ อันนี้เจ๋งมากเลยอยากให้ดู คนนี้เป็นศิลปินนะครับ นี่คืองาน นี่นี่เห็นไหมเป็นมันคล้ายๆแบบ เป็นเหมือนคริสตัลนะฮะ สวยมาก Um, this is very nice. Can you can you just, since you're here, can I ask you a little bit about your your work?
Yeah, sure, sure. Uh, this is my latest artwork.
Yeah. Mm.
Uh, the title of this work is uh, Sushi from twenty fifty-three. And um, they're looking like a little bit familiar, but like slightly twisted.
I see.
And as you can see, for example, like this one, oh, sorry. For example, like this one, is that that one? And it has a like um, blue-green color.
Oh.
It's a salmon sushi,
Uh-huh.
but like it doesn't have any appetizing. <laughs>
Oh.
And this one is a mackerel sushi,
Uh-huh.
uh, which has a leopard like pattern on it.
Oh, okay.
So the reason why I made like this kind of like strange shaped sushi is that I wanted to tackle the, um, the issue of, um, pollution of, uh, marine ecosystem and also contam- contaminated water.
Oh.
And yeah, and all sushis were designed by A I
Ah.
and modified by me. And the reason why I chose the A I for the project is that there's a big similarity between the mutation and the artificial intelligence, 'cause both are not unpre- uh, both are unpredictable. And I, I, I believe that that kind of like process ties in with the core message of the project, emphasizing the uncertainty and unpredictability of ecosystem, uh, the environment. Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
ทะเลอะครับมันมัน contaminate เยอะใช่ไหมมันมีไอ้นี่เจือปนเยอะใช่ไหมเราก็อาจจะได้กินซูชิแบบนี้อ่าที่มันไม่ไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็เขาก็เอา เอ ไอ มาช่วยดีไซน์ด้วยนะครับ ก็เป็น จะได้เห็นว่าจริงๆอ่ะอย่างงานเนี้ยหัวข้อหนึ่งที่ที่คนพูดถึงเยอะมากๆก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมแน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะมี element ของของโลกอนาคตในเชิงของการเอา เอ ไอ เข้ามาบทบาทของ เอ ไอ ว่ามันจะมาเป็นส่งผลกระทบด้านบวกด้านลบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยเนาะที่ผมคิดว่าก็ทำให้มิติของงานน่าสนใจมากขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปฟังงานสัมมนากันต่อดีกว่าครับ งาน Forbes ที่เป็นเหมือนงานที่ทำให้เราได้รู้จักบุคคลที่น่าสนใจในแวดวงต่างๆนะครับรวมถึงดาวรุ่งอายุน้อยธุรกิจต่างๆที่เป็นธุรกิจของคนยุคใหม่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคนเหล่านี้ที่ผมได้มีโอกาสไปฟังเนี่ยนะฮะเป็นคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงแล้วก็เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ดีมากเลยนะครับธุรกิจที่เขาทำก็น่าสนใจทั้งสิ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าว่าในมุมมองของคนที่อายุยังน้อยอยู่เนี่ยเขามองเรื่องเหล่านี้ยังไงแล้วก็ไม่เหมือนกับคนเจเนอเรชันก่อนยังไงบ้างผมคิดว่าการที่เราได้เห็นมุมมองที่หลากหลายเนี่ยจะช่วยให้เราแก้ปัญหาที่ท้าทายมากของโลกในตอนนี้ได้ครับสรุปว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากเขาจัดทุกปีนะครับฉะนั้นใครมีโอกาสได้ไปปีหน้าเนี่ยนะครับก็ห้ามพลาดเลยทีเดียว
เรามาอยู่ในจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของสนามบินชางฮีนะครับ ก็คือตรงโซน Jewel ตรงนี้แบบมาจะรู้สึกเขียวเย็นมากน้ำ ตรงนี้สวยมากเลยเนาะแล้วก็ ต้นไม้ที่อยู่บนนี้เราก็จะเห็นว่า เขาแบบเขาตั้งใจทำจริงนะครับ ตอนนี้มีธีมเอ่อซูเปอร์มาริโออยู่นะครับ ก็เลยมีไอ้กล่องๆนี้ด้วย นะฮะสิงคโปร์เป็นประเทศที่ถ้าพูดถึงเรื่องความตั้งใจในการปลูกต้นไม้เนี่ยไม่มีใครเกินจริงเพราะว่า เกาะเขาเล็กนิดเดียวเนาะแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่ามันเป็นเมืองที่เขียวมากๆนะครับ คือเขาปลูกต้นไม้ได้ตรงไหนก็ปลูกแหลกแล้วก็มีกฎหมายนะฮะเวลาสร้างอาคารจะต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่เนี่ยจากความพยายามทั้งหมดเนี้ยก็ทำให้เราเห็น สิงคโปร์แบบวันนี้นะครับ ที่เขียวมากๆและแม้แม้แต่กระทั่งในสนามบินเองก็พยายามโชว์เรื่องนี้อยู่นะ สำหรับทริปนี้ก็ขอขอบคุณ Oppo มากๆนะครับ ที่เชิญผมมาได้มาแป๊บเดียวเองอยู่สิงคโปร์ไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากและได้ความรู้มากนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหน เดี๋ยวไว้ติดตามกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ